I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลหงอยเลยโรมิโอลาเวียนครับเปรยอยากย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าเพราะที่นั่นมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะต้องพบกับเรื่องปวดหัวในฤดูกาลย้ายทีมของโรมิโอลาเวียอีกครั้งเสียแล้วนะครับหลังมีรายงานมาว่ากองกลางชาวเยี่ยมรายนี้สนใจที่อยากย้ายไปค้าแข่งกับทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่าเพราะจากการที่อาร์เซนอลได้อันดับรองแชมป์ในฤดูกาลล่าสุดทำให้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งต่างจากลิเวอร์พูลของพวกเราและเชลซีที่เป็น2ทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของโรมิโอลาเวียอย่างจริงจังด้วยเช่นเดียวกันแต่การที่พวกเรานะครับไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ได้ไปแค่ถ้วยยูโรปาลีกในฤดูกาลนั้นก็ทำให้ณตอนนี้ตัวของโรมิโอลาเวียนั่นไม่ต้องการที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยเท่าไหร่นัก เรารายงานนี้มาจากดินโจเลยนะฮะนักข่าวสายวงในทางด้านการย้ายทีมก็ได้มาสัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านรายการของกิฟมีสปอร์ตว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่ากำลังเป็นทีมผู้นำที่มีการคว้าตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมมากที่สุดแต่ในการที่ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้ตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้สูงถึง50 ล้านปอนด์ทั้งที่เพิ่งซื้อมาจากแมนเชสเตอร์เมื่อปีก่อนเพียงราคา14 ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้เท่าไหร่นักนะครับในขณะที่ทางสโมสรเชลซีนั้นก็เป็นเพียงแค่การเฝ้าสังเกตกันเท่านั้นเพราะพวกเขาสนใจที่จะคว้าตัวมอยเซกาชาโดเข้าสู่ทีมมากกว่า แน่นอนว่าที่ผมพูดไปนั้นก็คือข่าวที่ทุกคนได้รับทราบกันดีในช่วงก่อนอันนี้แต่สำหรับข่าวที่เพิ่งมีออกมาในวันนี้ก็คือณตอนนี้ทางด้านของโรมิโอลาเวียกำลังมีความคิดที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าแทนที่จะเป็นลิเวอร์พูลหรือเชลซีแม้ว่าอาร์เซนอลจะเริ่มต้นดีลนี้ช้ากว่าลิเวอร์พูลแต่ณตอนนี้พวกเขากลับมีโอกาสมากกว่านั่นเพราะการที่อาร์เซนอลได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกันนั้นคือความได้เปรียบอย่างชัดเจน ในขณะที่ทางด้านของลิเวอร์พูลของเราที่ได้ไปเล่นเพียงแค่ถ้วยยูโรปาลีกนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะพลาดในเดี๋ยวนี้เพราะผมได้ยินมาว่าโรมิโอลาเวียต้องการย้ายไปค้าแข่งกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่าเพราะที่นั่นมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถึงนั้นก็ยังไม่มีคำพูดที่ออกมาจากปากของโรมิโอลาเวียแบบชัดเจนและเป็นทางการผ่านการบทสัมภาษณ์กับสื่อใดๆทั้งนั้น ไม่แน่นะครับว่าอาจจะเป็นเพียงแค่กระแสข่าวจากเซาท์แฮมป์ตันที่ออกมาเพื่อเรียกค่าตัวเพิ่มเติมกับทางด้านลิเวอร์พูลก็ได้เพราะถ้าหากลิเวอร์พูลรู้ว่ามีอาร์เซนอลเป็นคู่แข่งแล้วก็พวกเขาอาจจะไม่ห่วงเรื่องการต่อสัญญาและเร่งซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมแบบเต็มราคาก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นเชื่อได้ว่าดีลนี้น่าจะต้องดูกันแบบยาวๆนะครับและไม่แน่ว่าอาจจะยาวจนถึงวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายปิดทำการก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ โมเซ่ เอนริเกเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจกำลังทำพลาดมหันต์ที่ปล่อยโรเบโต เฟอร์มิโนออกจากทีมไปแบบฟรีๆโมเซ่ เอนริเกนะครับอดีตแบ็กซ้ายสายคอนเทนต์ของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาบ่นใส่เจอร์เก้นคล็อปเล็กน้อยว่าตัวของคนนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อที่บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลรายนี้ทำเรื่องที่ผิดพลาดมหันต์ได้อีก 2 ฤดูกาลติดต่อกันโดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ทำการปล่อยซาดิโอ มาเน่ออกจากทีมไปจนทำให้ตำแหน่งปีกซ้ายของทีมมีปัญหาขึ้นมาในทันทีและลิเวอร์พูลก็ทำประตูจากผู้เล่นในตำแหน่งนี้ได้น้อยมากซึ่งมันแตกต่างกับตอนที่ลิเวอร์พูลมีซาดิโอ มาเน่ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายอย่างเห็นได้ชัดเจน และมาในปีนี้เจอร์เก้นคล็อปก็ทำเรื่องที่ผิดพลาดแบบเดิมๆซ้ำอีกรอบแทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าพวกเขายอมปล่อยตัวโรเบโต เฟอร์มิโนออกจากทีมแถมยังเป็นการปล่อยตัวไปแบบฟรีค่าตัวอีกด้วยทั้งที่พวกเขาก็ควรที่จะยื่นสัญญาใหม่ให้กับบ๊อบบี้และรั้งตัวเขาไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้นานที่สุดและถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าฤดูกาลนั้นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของลิเวอร์พูลนั้นจะมีปัญหาอย่างแน่นอนและผมก็ไม่เชื่อว่าโคดี้ กัปโปจะสามารถอุดช่องโหว่ที่เฟอร์มิโนทิ้งเอาไว้ได้ทั้งหมดกัปโปไม่มีทางเก่งเท่ากับเฟอร์มิโนและเข้าใจลึกซึ้งกับตำแหน่งกองหน้า false nine เหมือนกับที่เฟอร์มิโนเคยทำเอาไว้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นเหตุผลที่ตามมาก็คือผมมองว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะได้ประตูจากผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าลดน้อยลงไปเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนผมยอมรับว่าผมชื่นชอบมากๆที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไลเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จเพราะผมมองว่าเป็นการเสริมทัพที่ดีจริงๆและพวกเขาทั้งสองคนก็สามารถทำให้กองกลางของลิเวอร์พูลนั้นกันหน้าแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลมีกองกลางที่ดีกองหน้าก็ดันทำประตูไม่ได้แล้วก็ภาพที่เจอร์เก้นคล็อปปล่อยตัวโรเบโต เฟอร์มิโนออกจากทีมไปนั้นมันจะต้องตามมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งอย่างแน่นอนเหมือนกับกรณีการย้ายทีมของซาดิโอ มาเน่เมื่อฤดูกาลที่แล้วดังนั้นช่วงปรีซีซั่นนี้ถือว่าเป็นช่วงบททดสอบที่สำคัญว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะให้ใครเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมต่อจากโรเบโต เฟอร์มิโนโดยหลายฝ่ายก็เชื่อว่าจะเป็นโคดี้ กัปโปน่าจะเข้ามารับสืบทอดตำแหน่งดังกล่าวนี้แต่สำหรับตัวผมแล้วกัปโปยังเชื่ออะไรไม่ได้มากเกี่ยวกับการจบสกอร์ในขณะที่นักเตะอย่างดิโก้ โชต้านั้นก็ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นระยะเวลานานแล้วและเมื่อถึงช่วงกลางฤดูกาลคำพูดที่ผมเคยพูดเอาไว้ในครั้งนี้จะได้รับการพิสูจน์เองว่ามันเป็นเรื่องจริงและทางเจอร์เก้นคล็อปก็ทำผิดพลาดมากๆที่ยอมปล่อยตัวโรเบโต เฟอร์มิโนออกจากทีมไปแบบง่ายๆโมเซ่ เอนริเกกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวอันซเนดิเยากองหน้าดาวรุ่งของเรอัลเบติสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราก็ตกเป็นข่าวล่าสุดว่าในตอนนี้ทีมของพวกเรานะครับ ได้พบรักกับนักเตะรายใหม่เข้าเสียแล้ว นั่นก็คือฮันซาเน่ ดิเยากองหน้าดาวรุ่งในวัย 17 ปีจากสโมสรเรอัลเบติสทีมดังในศึกลาลิกาสเปนหลังจากที่มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนั้นอยากได้ตัวกองหน้าดาวรุ่งที่เกิดในเซเนกัลรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและการคว้าตัวดาวเตะฝีเท้าดีเข้ามาสู่ทีมนั้นก็ถือเป็นการวางรากฐานของทีมในอนาคตอีกด้วยและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลนั้นกำลังเฝ้าจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิด โดยรายงานนี้มาจากอาร์ตนะครับสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ดูเหมือนว่ามีโอกาสสูงมากที่ทางด้านของสโมสรเรอัลเบติสอาจจะต้องเสียฮันเซเนดิยาวกองหน้าดาวรุ่งออกจากทีมค่อนข้างแน่หลังจากที่ณตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้ก็สู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทางเรอัลเบติสเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ไม่มีท่าทีว่ากองหน้ารายนี้จะยินดีที่จะต่อสัญญาใหม่กับทางสโมสรต่อไปแต่อย่างใดดังนั้นทางเรอัลมาดริดอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อแล้วนอกจากจะต้องยอมขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกเพราะดีกว่าที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลหน้าแต่ที่นั้นครับก็ยังไม่มีรายงานถึงความชัดเจนออกมาจากทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างใดว่าพวกเขาจะตัดสินใจคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในราคาที่ถูกหรือว่าจะรอให้อีก1 ปีเพื่อให้นักเตะรายนี้สามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวกันแน่แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะตังสะดวกสำหรับเดี๋ยวนี้เพราะณตอนนี้ก็ได้มีหลายทีมในยุโรปต่างก็เริ่มขยับตัวและแสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้บ้างแล้วนะฮะโดยทางด้านฮันเซเนดิยาวได้รับการยอมรับว่าเป็นศูนย์หน้าที่ทรงพลังเพราะมีร่างกายที่ถึกบึกบึนกำยำตามสไตล์นักเตะจากทวีปแอฟริกาแต่ตัวของเขานั้นกลับมีทักษะที่คล่องตัวว่องไวและมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อจนถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีที่สุดคนหนึ่งของลีกลาลิกาสเปนในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาและจากข่าวที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่ากองหน้าในวัย 17 ปีรายนี้สนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกหรือไม่ก็ในลีกบุนเดสกาเยอรมันมากที่สุดดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลมัวแต่ชักช้าก็อาจจะถูกทางด้านของอาบาลิซิกคว้าตัวไปร่วมทีมก็ได้เพราะณตอนนี้ทีมดังจากศึกบุนเดสกาเยอรมันทีมนี้ก็แสดงความใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากทั้งที่เพิ่งคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญไปจากลิเวอร์พูลด้วยสัญญายืมตัวมาหมาดๆนะฮะ ลิเวอร์พูลของเรานะครับได้เพิ่มเกมอุ่นเครื่องส่งท้ายปรีซีซั่นก่อนดวลเชลซีนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลครับประกาศเพิ่มเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งเกมซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายในการเตรียมทีมนะครับก่อนเข้าสู่พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 โดยพบกับดาร์มสตัดท์สโมสรน้องใหม่ของศึกบุนเดสกาเยอรมัน หงส์แดงนะครับเรียกทัพนักเตะเข้าสู่สนามซ้อมกันอีกครั้งเพื่อเตรียมเข้าสู่ช่วงปรีซีซั่นสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง โดยพวกเขานะครับแต่เดิมวางแผนการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมด 4 เกมประกอบไปด้วยคาซูโรคาทอยเฟืองเลสเตอร์ซิตี้และไบเยิร์นมิวนิก การล่าสุดนะครับจะมีการเพิ่มอีก1เกมในวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2023 ตามเวลาอังกฤษโดยจะพบกับดาร์มสตัดซึ่งเป็นสโมสรน้องใหม่ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลใหม่อีก1ทีมเป็นนัดส่งท้ายก่อนที่จะดวลกับเชลซีในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ 13 สิงหาคม อย่างไรก็ตามเกมอุ่นเครื่องนัดดังกล่าวนะครับจะลงเล่นในสนามดิสเดลซึ่งเป็นสนามเหย้าของเปรสตันนอร์ทเอนด์สโมสรในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพเนื่องจากว่าสนามเอนฟิลด์ในช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงของการปรับปรุงสนามและขยายพื้นที่ความจุซึ่งใช้งบประมาณกว่า 80 ล้านปอนด์ในการจัดส่วนนี้และจะทำให้แอนฟิลด์นั้นมีความจุมากถึง 61,000 ที่นั่งนะครับ โดยสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมแรกในการออกไปเยือนเชลซีในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2023 นะครับ กูรูคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลล้มแผนการคว้าตัวกองกลางนี้มาร่วมทัพแล้ว ย้ำกันอีกครั้งโจนาธานจอห์นสันนะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลของเราสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกตัดสินใจที่จะไม่เดินหน้าเจรจาคว้าตัวเกฟเฟนตูรามกองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสจากสโมสรนี้ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสมาร่วมทัพ ในช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับมิดฟิลด์ในวัย 22 ปีอย่างหนักแต่ตอนนี้จอห์นสันเปิดเผยว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากหงส์แดงคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลจากอาร์บาลิซิกเข้าไปเสริมทัพได้สำเร็จและกำลังเบนเข็มไปไล่ล่าตัวโรมิโอราเวียห้องเครื่องจากเซาท์แฮมป์ตันแทนจอห์นสันระบุว่าตามที่มีการรายงานที่ผมรู้มาตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ยุติความสนใจในการเซ็นกับเกฟเฟนตูรามจากนี้แล้วและพูดกันตามตรงว่าผมไม่แปลกใจเลยเพราะว่าตูรามเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมหัศจรรย์แต่การย้ายไปยังพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาณตอนนี้แต่ตอนตรงข้ามกับโรมิโอลาเวียเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วและนั่นทำให้เขาเหมาะสมกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนในขณะเดียวกันผมก็ยังคิดว่าการที่ลิเวอร์พูลได้ตัวโดมินิกโซบอสไลนั่นทำให้โอกาสของตูรามน้อยมากๆที่จะได้ย้ายไปโดยสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็ได้นักเตะใหม่เสริมทัพไปแล้ว2รายประกอบไปด้วยโดมินิกโซบอสไลและแม็กอาลิสเตอร์จากไบรตันนั่นเองนะฮะ เชลซีตั้งค่าตัวกองหลังดาวรุ่งสุดโหดหลังลิเวอร์พูลสนใจ สโมสรเชลซีนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมตั้งค่าตัวลีวายโควิลส์เซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์หลังจากลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมลีกกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวไปคุมแนวรับในช่วงสมัยนี้ อีฟนิ่งสแตนดาร์ดนะครับสื่อของเมืองผู้เดียวรายงานว่าทอดโบลี่เจ้าของสโมสรเชลซีไม่ต้องการที่จะปล่อยโควิลออกไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขานะครับปล่อยตัวผู้เล่นแนวรับอย่างคาลูดูคูบลีและเซซ่าอัสปิริโกตาไปแล้วในช่วงที่ผ่านมาโดยโควิลก็ตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับลิเวอร์พูลโดยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงอย่าได้ตัวเข้ามาทดแทนเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังชาวฮอลแลนด์ที่ได้เริ่มโรยลาแต่ล่าสุดเชลซีพยายามทำทุกวิถีทางที่จะรั้งดาวเตะในวัย 20 ปีเอาไว้ ในซีซั่นที่แล้วนะครับโควิลย้ายจากเชลซีไปเล่นกับเบรตันด้วยสัญญายืมตัวและทำงานอย่างยอดเยี่ยมจากการลงเล่นในต้นรายการ 22 เกมนะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าอนาคตของเจ้าตัวกับสิงโตเงินครามเชลซียังไม่ชัดเจนโดยสำหรับโควิลนะครับเป็นเด็กลูกหม้อของเชลซีที่ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2021 แต่ยังไม่เคยลงสนามกับพลพรรคสิงโตเงินครามเชลซีเลยแม้แต่เกมเดียว ดับบุญเซาท์แฮมป์ตันเชื่อจะขายลาเวียได้ 50 ล้านปอนด์เซาท์แฮมป์ตันเชื่อว่าสโมสรจะได้ตัวโรมิโอลาเวียถึงระดับ 50 ล้านปอนด์ตามที่เขาต้องการเพราะมีหลายทีมลงแข่งขันนะครับ กองกลางในวัย 19 ปีนะครับเพิ่งย้ายมาเล่นกับเดอะเซนต์เซาท์แฮมป์ตันเมื่อกลางปี 2022 ก่อนจะทำผลงานได้ดีจนตอนนี้เป็นที่สนใจของทีมใหญ่จากเวทีพรีเมียร์ลีกอาทิเช่นเชลซีลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลตามการรายงานจากสกายสปอร์ตระบุว่านักบุญแดนใต้พร้อมปล่อยตัวนักเตะออกมาและดูเหมือนมั่นใจว่าจะได้เงินสำหรับการย้ายทีมสูงถึง 50 ล้านปอนด์ตามที่พวกเขาต้องการแม้ทางเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพและต้องการขายลาเวียออกจากทีมแต่ด้วยสถานการณ์ที่หลายทีมลงแข่งขันทำให้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันสามารถต่อรองราคาไปยังเกณฑ์ที่เขากำหนดได้ คาดการณ์ว่าสถานการณ์ของกองกลางชาวเบลเยียมจะชัดเจนมากกว่านี้ในช่วงสัปดาห์หน้าโดยทีมข้างต้นที่กล่าวมาต่างก็กำลังจับตามองสถานการณ์โดยเฉพาะหงแดงที่มีรายงานต่อเนื่องถึงการติดต่อไปยังตัวแทนของนักเตะ อยู่ที่ข้อเสนอของลิเวอร์พูลจะถูกใจเซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่าและเซาท์แฮมป์ตันจะพิจารณาตามที่ต้องการได้หรือไม่โดยสื่อคาดการณ์ว่า เซาท์แฮมป์ตันมองที่ราคา 50 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนที่จะทำให้การเจรจานั้นลุล่วงและปิดดีลกันได้สำเร็จ สปอร์ตโซนรายงานมาว่าเข้าใจแล้วนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นกับผู้เล่นในตำแหน่งเซนแบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์ ลิวานโคเวลกองหลังดาวรุ่งของเชลซีคือเป้าหมายอันดับที่ 1 ของพวกเขาซึ่งนักเตะเองก็ทราบดีถึงความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลที่มีต่อตัวเขาและเขาเองก็ต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามเชลซีต้องการเก็บเขาไว้ใช้งานจนถึงณตอนนี้เช่นเดียวกัน ในส่วนของกอนซาโล อิกนาซิโอปะการังของสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นก็คือตัวเลือกในลำดับที่ 2 หากว่าหงแดงไม่สามารถทำการคว้าตัวลีวายโควิลมาจากเชลซีได้สำเร็จในที่สุดและผู้เล่นเองก็มีความกระตือรือร้นที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันและตัวแทนของเขาก็เตรียมที่จะกำลังผลักดันอย่างเต็มที่ถ้าหากได้รับข้อเสนอจากทีมเมอร์ซีไซส์ ปิดท้ายกันที่กัปตันเฮนโดนะครับซ้อมอย่างหนักจริงๆนะครับร่างกายโคตรสมบูรณ์นะครับ กล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับมีกล้ามเนื้อนะฮะโอ้โหโดยล่าสุดกัปตันทีมยังทำงานอย่างหนักต่อไปในการฝึกซ้อมโดยใกล้ที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับนอกจากการซ้อมนะครับก็ยังคงเรียกได้ว่า มีการฝากคำคมไว้อีกด้วยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ากัปตันเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆนะฮะซึ่งก็โหดมากนะครับตอนนี้เนี่ยซ้อมมีทั้งมวยด้วยครับท่านผู้ชมร่างกายโคตรแข็งแกร่งเลยนะฮะท่านผู้ชมฤดูกาลหน้าเนี่ยครับรับรองว่ากองกลางนี่มันแน่นอนครับชิงดีชิงเด่นกันในการลงสนามนะครับโดยกัปตันเฮนโดนะครับทิ้งคำคมไว้ว่าผมเกลียดทุกนาทีของการฝึกซ้อมแต่ผมก็ไม่หนีมันหรอกนะเจ็บปวดตอนนี้แล้วใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะแชมเปี้ยนซึ่งก็เป็นคำคมที่ค่อนข้างที่จะฮึกเหิมกันเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่7 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
They come from the heart. Glue me together.